ก็วันนี้ก็เป็นงานงานเปิดตัว นวัตกรรมใหม่นะของการใส่บอลลูนซึ่งจะจะ ไม่ ขยับไปอีกหนึ่งขั้นจากการใส่บอลลูนแบบปกตินะครับซึ่งเมื่อก่อนอย่างที่บอกก็คือเราจะเป็นที่ต้องส่องกล้องเข้าไปนะต้องให้ยาสลบแล้วก็ให้นอนนอนโรงพยาบาลแต่คราวนี้เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือแค่กลืนแคปซูลเข้าไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะจะกลับบ้านได้เลยนะครับนะก็จะง่ายขึ้นก็จะบอลลูนนี่ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนไข้ปรับพฤติกรรมนะฮะทำให้ช่วยควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะ อยู่กับเราสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าว่ามีความจำเป็นอีกสักช่วงหนึ่งสี่เดือนห้าเดือนก็สามารถจะกลับมาใส่ได้ใหม่โดยที่โดยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ผ่านหัตถการอะไรแบบ ไอ้ไอ้ระยะระยะแบบที่เคยทำมาก่อนก็คือหลักหลักการเหมือนกันนะครับหลักการก็คือจะต้องเอาบอลลูนเข้าไปไว้ในกระเพาะให้ได้แต่ว่าในในการที่จะต้องส่องกล้องเนี่ยมันเป็นหัตถการที่เราต้องทำในห้องผ่าตัดคนไข้ต้องต้องให้ยาสลบนึกออกไหมครับมันก็จะเป็นอะไรที่ต้องเตรียมตัวต้องอะไรอยู่พอสมควร หัตถการทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมแต่การกลืนก็เหมือนกับการที่เรากินอาหารใช่ไหมได้ผลลัพธ์เหมือนกันก็คือได้มีบอลลูนเข้าไปอยู่ในกระเพาะเหมือนกันช่วยในการที่ทำให้เราอิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย อันที่หนึ่งก็คือว่าหัตถการอ่าอ่าอ่าก็จะจะจะมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับอันที่สองก็คือเนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมที่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวัสดุรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นวัสดุที่ที่จะไม่ระคายเคืองเหมือนวัสดุวัสดุรุ่นเก่ารุ่นเก่าพอใส่เข้าไปใหม่ๆมันจะมีอาการระคายเคืองค่อนข้างเยอะต้องใช้ยากันยาวเลยนะครับรุ่นใหม่ๆนี่เป็นวัสดุที่แบบระคายเคืองน้อยและมีความทนทานค่อนข้างจะจะจะมากนะครับเราสามารถจะขึ้นไปยืนเหยียบได้เลยนะครับนะขึ้นไปยืนเหยียบโดยที่ไม่แตกนะฮะแล้วก็บางกว่าเดิมแล้วแต่ว่ามีความทนทานมากกว่าเดิมแล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยาไม่ดูดซึมและไม่ปล่อยอะไรออกมานะครับ มีครับในกรณีที่ที่อย่างที่บอกว่าร่างกายตอบโต้รุนแรงมีการหลั่งกรดหลั่งอะไรออกมาเยอะก็ทำให้มีการคลื่นไส้อาเจียนนะครับนะหรือในในมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่ามีเลือดออกในกระเพาะนะครับหรือในในบอลลูนรุ่นเก่าๆจะมีมีการรั่วของบอลลูนออกมาแล้วก็ทำให้มันแฟบลงมานะครับอาจจะไปไปหลุดเข้าไปอยู่ที่ไม่ควรจะอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่ามีการพัฒนามาต่อเนื่องนะครับพอเขาเห็นปัญหาปุ๊บก็ได้มีการปรับดีไซน์ปรับอะไรออกมาเพราะฉะนั้นบอลลูนรุ่นใหม่อันนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับโอกาสที่จะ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 แตกหรือจะรั่วเนี่ยเป็นไปได้น้อยนะสี่เดือนครับนะฮะแล้วรวมกับเวลาที่ต้องเตรียมตัวกับเวลานั้นก็ประมาณสักหกเดือน
พูดถึงการเตรียมตัวหน่อยครับว่าถ้าจะมาทำต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
นะครับ ก็อันที่หนึ่งก็คือจะต้องเป็นเป็นอ่าอ่าสร้างแรงจูงใจก่อนนะว่า เอาละเราอยากได้เครื่องมือมาช่วยในการปรับพฤติกรรมเนี่ยครับแล้วแล้วแล้ว ไอ้ที่เราที่เราไม่อยากให้เป็นก็คือคนไข้หวัง อ่าว่าเราจะได้ไอ้ปาฏิหาริย์สักอันหนึ่งให้น้ำหนักเราลดลงไปแค่นี้เพราะว่ามันไม่ยั่งยืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก่อนจะต้องมีความตั้งใจว่าจะต้องช่วยกันเราต้องการเครื่องมือสักอันมาช่วยทำให้เราปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่หนึ่งก่อนละแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการ ให้ยาลดกรดใช่ไหมทำให้คนไข้อ่าเข้าใจความคาดหวังว่าหลังจาก ช่วงแรกๆอาจจะมีอาการไม่สุขสบายมีคลื่นไส้อาเจียนซึ่งพวกนั้นก็เป็นกระบวนการปกติซึ่งสามารถจะจัดการได้นะครับนะว่าไม่เกินสามสัปดาห์ก็สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะสามารถจะทานอาหารได้ปกติออกกำลังกายได้ปกตินะครับ
ก็คืออย่าง
โจทย์สำคัญก็คือพฤติกรรมสุขภาพนะครับไม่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 มีใครมาสร้างปาฏิหาริย์ให้เราเองคือคือตัวบอลลูนถึงเราไม่ทำอะไรนะครับมันมันก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวอยู่แล้วนะครับแต่คำถามก็คือมันจะยั่งยืนหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเราเองใช่ไหมฮะคืออันนี้เป็นจังหวะที่คนไข้เขาตั้งใจมาเต็มที่และทีมงานก็จะก็จะเข้ามาช่วยในการอย่างที่ปรับปริมาณอาหารปรับคุณภาพอาหารปรับเวลาในการกินช่วยในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยเป้าหมายคือระยะยาวเป็นเรื่องของสุขภาพนะเรื่องการชะลอ ความแก่ชราเป็นการป้องกันในเรื่องของโรคเรื้อรัง คือถ้าใครผ่านผ่านเกณฑ์ขั้นแรกก็คือตั้งใจอยากจะมีสุขภาพที่ดีอยากจะปรับพฤติกรรมสุขภาพของเราแล้วเนี่ยก็ยินดีเลยครับเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีมุมมองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรบางคนไข้บางคนที่มาหาเราบางทีเขาตั้งใจมากนะฮะเขาทำเองแล้วมันมันไม่ประสบความสำเร็จนะนอกจากในเรื่องของอาหารแล้วจริงๆมันมีปัจจัยแวดล้อมอย่างอื่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ โรคพื้นฐานของแต่ละคนซึ่งอาทิต้องดูให้ครบครบ องค์ประกอบนะครับยิ่งเรามีข้อมูลเยอะโอกาสที่จะช่วยให้คนไข้ประสบความสำเร็จก็จะมีสูงมากขึ้น ก็ที่นี่ก็คือ APEX Medical Center นะครับก็ เรามีนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพทั้งระยะสั้นเรื่องความสวยความงามเรื่องการดูดีนะครับแต่ในระยะยาวคือผมเป็นหมอที่ทำงานงานเรื่องการปรับพฤติกรรมสุขภาพนะเราเราก็จะดูในเรื่องระยะยาวแต่ถ้าระยะสั้นก็ เอเพ็ก ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการที่เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยต่างๆในการที่ช่วย